สำหรับผู้หญิงอ่ะไม่ค่อยรู้ว่านอนไม่หลับเนี้ยเกิดจากฮอร์โมนเพศลด คือเขาก็จะไปคิดว่าเกิดจากเครียดไหมอ่าหรือว่ากินกาแฟมากไป พยายามหาสาเหตุอื่นๆอ่ะเออซึมเศร้า แต่หนึ่งอันเลยที่สำคัญคือฮอร์โมนเพศเราลด การสร้างเซโรโทนินมันจะลดลง การสร้างเมลาโทนินก็จะลดลงตาม และทำให้เราเนี้ยหลับไม่สบาย พอเราเริ่มหลับไม่สบายคราวนี้แหละ ความแก่ความเสื่อมความโทรมมันจะมาเร็ว แล้วเราก็จะสังเกตออกมาที่ผิว ผิวมันจะแก่ ผิวมันจะล้า ผิวมันจะเหนื่อย แล้วก็จะเริ่มรู้สึกว่า เอ๊ะทำไมเมื่อก่อนเราก็ใช้ครีมอันนี้ก็เอาอยู่ แต่ทำไมตอนนี้มันเริ่มเอาไม่อยู่ โบท็อกซ์ก็เริ่มแบบเริ่มจะไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ย อ้วนง่าย ผิวก็ไม่กระชับ ทำไมลดน้ำหนักก็ลดไม่ลงสักที เหมือนระบบเผาผลาญพัง เมื่อกี้คือเรื่องของประเด็นนอนไม่หลับ ซึ่งอยากจะบอกเลยหลายคน สามสิบ กว่าเริ่มเป็นแล้วค่ะ เนาะเริ่มนอนไม่หลับ จริงๆ ถ้าเราปรับสมดุลฮอร์โมนนะ บางทีหายเลยที่จุดตั้งต้น
ก็คือใช้ตังกุยสิทธิบัตรดูแลตัวเองมาตลอด แปด ปี
ใช่ค่ะ มั่นใจมาก ไปดู story ประวัติของเขาคือมีการใช้มาตั้งแต่สมัยหมอโฮจุน เขาก็จะมีแบบในการผลิตเนี่ยเขาจะมี order of mixing แล้วก็คือมีการใช้ในผู้หญิงที่เกาหลีอ่ะมานาน คนเนี่ยหันมาใช้ตัวนี้ในการดูแลสุขภาพเยอะมาก ที่สำคัญสารตัวนี้มีสิทธิบัตรคุ้มครองมากถึง สิบเจ็ด ฉบับ มีงานวิจัยในมนุษย์พรพัฒน์ก็ไม่ได้ลังเลเลยที่จะเลือกสารสกัดตัวนี้ค่ะ มาบรรจุใส่ไว้ใน Estella Pro เอ็ม โฟร์ เอ็กซ์ แบบเต็มโดส เต็มประสิทธิภาพตามงานวิจัยเภสัชภรภัทร confirm เลยว่านี่คือสูตรที่ดีที่สุดสำหรับจัดการอาการนอนไม่หลับของผู้หญิงวัย สี่สิบ up อย่างแน่นอนค่ะ